สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะจากประเทศเยอรมันนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือสวนนะคะอ่าสวน ก็จะเห็นเลยนะคะว่าอันนี้ก็คือเป็นสวนที่ปลูกเบิกนะคะ ก็จะเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ก็คือเห็นไหมคะตรงนี้อ่า ก็จะคล้ายๆชั้นบันไดนะคะ ก็คือมันเป็นป่าชัดๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นป่าชัดๆเลย แล้วก็ ถางป่านะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมี สวนแห่งนี้นะคะ พี่เขาให้มานะคะ พี่ที่เป็นคนไทยเขาให้มา แล้วเขาไม่ได้ดูแลนะคะ สิบกว่าปีน่ะสิบกว่านะคะ จะเข้าเกือบยี่สิบนะคะ เพราะว่าอีกอย่างสามีของเขาอ่ะป่วยนะคะแล้วไม่สามารถที่จะทำสวนได้ สวนก็เลยปล่อยเป็นสวนร้างเลย ปล่อยทิ้งไปเลยนะคะ ก็คือไม่มีใครดูแล อ่ะแล้วก็มีลูกชายของเขาก็คือ วัยใกล้เคียงกันนั่นแหละ ก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นแหละนะคะ กับเรา แต่ว่า เป็นเพื่อนนะคะ ก็คือเราแต่งงานแล้วนะคะคือไม่ไม่มีชู้สาวนะคะ เพื่อนๆจะบอกให้นะคะ ก็คือเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็คือเราถามลูกชายเขาบอกว่านี่แก อ้าวอะไรอะ ก็คือ ฉันอยากจะมีสวน ฉันหาสวนมานานแล้วแกช่วยหาสวนฉันหน่อย เขาก็เลยบอกว่าอ่ะฉันมีสวนนะ ถ้าจะอยากได้ไหมนะฉันยกให้ จะบ้าเหรอเธอจะมายกให้เออแกเอาไปทำก่อนจะไปทำอะไรก็ไปทำก่อนก็คืออันนี้คือเพื่อนที่เป็นฝรั่งนะคะอ่าเพื่อนที่เป็นฝรั่งแต่อ่าแม่ของเขานะคะเป็นคนไทยนะคะเพื่อนๆแม่ของเขาเป็นคนไทยเขาเป็นลูกครึ่งอะค่ะ อ่าแต่ พี่เขามาอยู่ที่ประเทศเยอรมันมากกว่า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีประมาณนั้นพี่ก็คือกลายเป็นคนเยอรมันเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ บางทีอะเราคุยภาษาไทยกัน พี่เขาก็จำไม่ได้นะว่า มันคืออะไร จะต้อง พูดทับศัพท์เป็นภาษาเยอรมันก็คือคล้ายๆพูดไทยบ้างเยอรมันบ้างผสมกันไปอันนี้เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมอ่า ภรรยาของฝรั่งนะคะอ่าเวลาเขาคุยกันน่ะทำไมเขาเอ่อ ทำไมเขาไม่คุยภาษาไทยล้วนทำไมเขาจะต้องเดาะภาษาต่างประเทศขึ้นมาด้วยนะคะ คือเนื่องจากเขาอยู่นานแล้วเขาใช้อยู่ประจำวันอะ นานมากเลยแล้วก็คือมันคิดไม่ออกนะก็เหมือนกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดอะภาคอีสานนะคะแล้วมาอยู่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วมาอยู่กรุงเทพนานๆแล้วมันก็ลืมก็ลืมภาษาก็คือลืมก็คือไม่รู้ว่าคำนั้นมันเป็นคำอะไรแล้วก็อีกจะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือลิ้นมันแข็งไปไม่ได้อาจจะคุยภาษากลางก็คุยไม่ได้ก็ต้องคุยแต่ภาษาอีสานประมาณนั้น ก็เหมือนกับคนที่เป็นคนไทยที่มาอยู่ในต่างประเทศนะคะ คือคุยภาษาเยอรมันไม่ได้ คุยภาษาอังกฤษไม่ได้ คุยภาษาอะไรก็ไม่ได้ ก็คือสามีเขาอะจะต้องเรียนภาษาของภรรยา เพื่อที่จะคุยกับภรรยาให้รู้เรื่องนะคะเพื่อนๆ อันนี้มีนะคะ จะบอกให้นะคะ แต่สำหรับคนที่เจอกันครึ่งทางนะคะ ก็คือปรับตัวเข้าหากันนะคะ ก็คือภรรยาเรียนภาษาของสามีเพื่ออยู่กับสามีในต่างประเทศ แล้วก็ สามีเขาก็หาเงินมาจุนเจือครอบครัวของเขานะคะ ก็เลยทำให้นะคะ เจอกันครึ่งทางนะคะ ก็คืออันนี้ก็ชื่นชมนะคะ คนที่ สามารถปรับตัวได้นะคะ แล้วก็สามารถทำงานในต่างประเทศได้ โดยไม่ต้องไปเบียดเบียนสามีให้มันมากนะคะ อันนี้ชื่นชมจากใจจริง อันนี้นะคะก็คือเป็นบ้านนะคะ ก็คือเป็นกระท่อมนะคะ ที่อยู่บนหุบเขานะคะ คือเป็นท่อม คือสร้างด้วยหินนะคะ สร้างด้วยหิน แล้วตรงนี้คือโฟมนะคะ โฟม แล้วโฟมนี้ปลูกกวางตุ้งนะคะ เอาไว้กินนะคะ ก็เก็บไปกินหลายรอบแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ อ่ะเรามาพูดถึงว่าทำไมนะคะ อ่าทำไมนะคะว่าอ่าภรรยาของฝรั่งเนี่ยถึง เดาะภาษาต่างประเทศนะคะ เวลาคุยไปคุยมาแล้วทำไมเขาคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่าเขาเรียกว่า พวกลืมชาติหรือเปล่านะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ลืมชาตินะคะ แต่ว่าภาษาบางครั้งมันก็เพี้ยนไปนะคะ เขาอยู่นาน แล้วอยู่นานแล้วบางทีเขาคิดไม่ออก อ่า เพราะว่ามันใช้ในกิจวัตรประจำวันทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แล้วมันคิดไม่ออก เขาก็เลยต้องหลุดภาษาต่างประเทศออกมานะคะ อันนี้นะคะ อ่า เข้าใจตรงกันนะคะ เพื่อนๆ ก็ขออยากจะเคลียร์นะคะ ในฐานะตัวเองก็มีสามีเป็นต่างชาติคนหนึ่งนะคะ ก็คือเนื่องจากมีคนสบประนามเยอะนะว่า อ่า ไปอยู่เมืองนอก แล้วกลับมาก็พูดภาษาปากีสคำ แล้วพูดภาษาต่างประเทศคำ แล้วทำไม เอ่อ ไม่พูดไทยให้มัน อ่า ตรงไปตรงมา ภาษาพ่อภาษาแม่ทำไมลืมไปนะคะ อันนี้ ขอบอกตรงๆเลยนะคะ คือภาษาพ่อภาษาแม่ยังใช้อยู่นะคะ พี่น้องก็พยายามทำ YouTube นะคะ เพื่อที่จะได้คุยกับพี่น้องทุกคนนะคะ ก็พยายามติดต่อกับญาติพี่น้องนะคะ เนื่องจากระยะทางแล้วก็ความเหินห่างมันต่างกันนะคะ แล้วความคิดของเรามันก็ต่างกันด้วยนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมที่คนหนึ่งไปอยู่ในโลกกว้างนะคะ แล้วคนหนึ่งไปอยู่ในโลกแคบๆนะคะ มันก็แตกต่างกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าวัฒนธรรมช็อกนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ เรามาพูดถึงเรื่องภาษานะคะ อาจจะบอกไว้ก่อนนะคะว่า อ่า เนื่องจากว่าต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนานๆเขาใช้แต่ภาษา อ่า ภาษาที่เขาใช้อยู่ประจำวันนะคะ เขาไม่ ไม่รู้เขาอยู่ประเทศอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ต่างชาติอยู่ต่างประเทศใช้ภาษาอะไรบ้าง เป็นภาษาหลักในชีวิตประจำวันก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ มาคุยกันด้วยนะคะว่าใช้ภาษาอะไรนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ตัวเองก็เป็นเด็กบ้านนอกคอกนานะคะ อ่า เดินทางพลัดถิ่นนะคะ มาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ มาอยู่กรุงเทพก็ทำงานใช้แรงงานนะคะ ก็จนกระทั่งจับพลัดจับถูได้มาอยู่ที่ อ่า ประเทศเยอรมันก็ ยี่สิบ กว่าปีนะคะ อยู่ประเทศเยอรมันนี้ก็เนื่องจาก อ่า โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ ก็เลยได้ให้ได้รับการศึกษานะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยก็คือเป็นผู้ชำนาญการเฉพาะด้านที่ประเทศเยอรมันนะคะ ก็เลย อ่า จบนะคะ ปริญญาตรี สอง สาขานะคะ ที่ประเทศเยอรมันนะคะ ก็ อ่า สาขาแรกนะคะที่เรียนก็คือพยาบาลศาสตร์นะคะ พยาบาลศาสตร์ อ่า สาขาชราภาพนะคะ ก็คือเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับคนชรานะคะ ก็คือเกี่ยวกับ อ่า ในภาษาไทยเขาเรียกว่าอายุวะยะวัฒนะ เออ อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้จักนะคะ สาขานี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะต้องไป อ่า ดูอีกทีนะคะว่าภาษาไทยจริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า สาขาที่สองก็คือการตลาดนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็อยากจะ อ่า มาคุยกับเพื่อนๆนะคะว่า อ่า เพื่อนๆนะคะ อยู่ที่ไหน ประเทศอะไร ใช้ภาษาหลักภาษาอะไร แล้ว อ่า เคยไหมนะคะที่ อ่า กลับไปเมืองไทยนะคะ แล้วก็หลุดภาษาต่างประเทศออกมา แล้วทำให้ อ่า พ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองไทยระคายระเคืองนะคะ หาว่าเรากระแดะ แล้วเราเป็นคนลืมชาติลืมภาษา ไม่ใช่นะเพื่อนๆ ด้วยความเห็นอกเห็นใจกันบ้างเถอะนะคะ อ่า ก็เคย ไม่เคยลืมเลือนเลยนะคะ ก็บางครั้งนะภาษาเนี่ยก็คือไม่เคยลืมเลือนเลยนะคะ ว่าตัวเองมาจากไหนนะคะ ก็คือ อ่า แต่บางครั้งภาษามันอาจจะหลุดไปบ้าง เพราะว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คุยกับลูกคุยกับสามี แล้วก็ไม่ได้คุยภาษาไทยนะคะ จึงทำให้ตัวเองเนี่ยพยายามทำช่องยูทูบออกมานะคะ เพื่อที่จะได้คุยภาษา อ่า เพื่อที่จะได้คุยภาษาไทยนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อจะได้ไม่ลืมภาษาที่เราสื่อสารนะคะ ก็พยายามสอนลูกชายสองคนให้คุยภาษาไทยนะคะ แต่เนื่องจากบางทีลูกเขาก็ไม่คุยนะคะ คือสอนคนให้เป็นคนเนี่ยมันสอนยากมากๆ แล้ว เพื่อนๆเคยสอนลูก อ่า ภาษาไทยไหมคะ แล้วเกิดใครประสบความสำเร็จช่วยแนะนำบ้างเลยนะคะ เพื่อจะได้เอาเป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆ โอเคนะคะ ก็คือตอนนี้ลมก็เริ่มจะแรงแล้วนะคะ ก็จะต้องกลับไปที่บ้านเลยนะคะ ก็ทำสวนวันนี้ปลูกมะเขือเทศ ปลูกพริก ปลูก อ่า มะเขือเปราะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะคะ เพื่อนๆวันนี้ก็คือรีบมากนะคะ เนื่องจากจะต้องแข่งกับเวลานะคะ เพื่อนๆ เอาละค่ะ ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไป